มาจ้าพี่น้องมาเลี้ยงงัวนำน้องแนนจ้า ฝนตกหัวแต่เช้าสองมื้อจ้าพี่น้อง เห็นงัวบ่จ้า นี่นะจ้างัวจ้า งัวน้อยน้อย เนี่ยจ้าเนาะ ฮ้อนฝนตกแล้วแดดก็ออกแล้วก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่ บรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนานะจ๊ะ นี่ลวดไฟฟ้าเด้นี่พี่น้อง นกก็หลายหลาย โกโก้ สิงหาน้อยโกโก้น้อยน้อย โกโก้น้อยโกโก้น้อยโกโก้น้อย บ่าวโกโก้ ก็ เฮ้ยก็ นี่สิงหา สาวสวย นี่แหละนะจ๊ะบรรยากาศน้ำ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศประมาณสี่โมงเช้าพี่น้องแดดสิแห้งในจักหน่อยจ้ะ แต่ลมก็พัดเย็นดีดีหักฮ้อน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้า